โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงให้ข่าวดีกับทุกๆคนว่าความสงบกำลังถูกก่อตั้งขึ้นมาในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง พ่อได้มาที่จะก่อตั้งศาสนาเทพอันเป็นนิรันดร์ดั้งเดิม คำถามทำไมลูกๆจึงได้รับซิกแนลซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่จะอยู่ในการจดจำ คำตอบก็เพราะว่าโดยการมีการจดจำที่ลูกนั้นจะมามีสุขภาพที่ดีตลอดกาลและบริสุทธิ์ตลอด และนี่แหละทำไมเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีเวลาให้อยู่ในการจดจำ ในชั่วโมงเช้าตรู่หลังจากอาบน้ำและทำอื่นๆ จงไปเดินเล่นหรือว่านั่งอยู่ในความสันโดษ ที่นี่นั้นไม่มีอะไรนอกจากรายได้ โดยการมีการจดจำที่ลูกๆนั้นจะมาเป็นนายของโลกได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก เราบรามินนั้นเป็นเครื่องมือที่จะก่อตั้งความสงบอยู่ในโลก ดังนั้นเราจะต้องคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสงบอย่างมากๆ เราจะต้องพูดค่อยๆ แล้วด้วยความสูงสักอย่างมากมาย จุดที่สองให้ละเลิกการอยู่อย่างประมาท และเพียรพยายามที่จะมีการจดจำ อย่าได้หมดหวัง พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จ ไม่ใช่โดยการกลัวต่อข้อสอบใดๆ แต่จงใส่ฟูลสต็อปแล้วก็ผ่านเต็มที่ เมื่อข้อสอบใดๆ ได้มาหาลูก อย่าได้กลัว อย่าได้มีคำถามใดๆ เช่น ทำไมนี่มา อย่าได้เสียเวลาของลูกในการคิดเช่นนั้นให้จบสิ้นคำถามทั้งหมด แล้วใส่ฟูลสต็อป เพียงเท่านี้ลูกก็จะเปลี่ยนชั้นเรียนนั่นก็คือลูกนั้นจะผ่านข้อสอบนั้นไปผู้ที่ใส่ฟูลสต็อปจะผ่านได้อย่างเต็มที่ เพราะฟูลสต็อปนั้นคือสภาพของการเป็นจุด ดูแต่ไม่เห็น และฟังแต่ไม่ได้ยิน ได้ยินอะไรที่พ่อนั้นบอกลูก มองดูที่พ่อนั้นได้ให้อะไรกับลูก แล้วลูกก็จะผ่านอย่างเต็มที่ สัญลักษณ์ของการผ่านก็คือการมีประสบการณ์กับสภาพไต่เต้าตลอดเวลา และมาเป็นดวงดาวแห่งความสำเร็จ คติพจน์ เพื่อที่จะมีความก้าวหน้าในตัวเอง ให้ละเลิกคำถาม การแก้ไข และการอ้างอิง ให้รักษาการติดต่อของลูกให้ดี อัจฉะ โอมชานติ